ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน
วันนี้มีกระแสข่าวลือเรื่องการลาออกลาออกของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทั้งวันเลยนะคะเรียกว่าอื้ออึงโดยเฉพาะในโลกโซเชียลนะคะคุณผู้ชมคะคือเรื่องของเรื่องเนี่ยทางนายอานนท์นำพาแกนนำกลุ่มราษฎรค่ะเขาไปโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะคะบอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยอาจจะลาออกก่อนวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้โอ้โหข้อความนี้คือคนก็สงสัยว่าเอ๊ะนายอานนท์เนี่ยไปได้ข้อมูลอะไรมาหรือเปล่านะคะแล้วก็มีการแชร์ต่อรีทวิตกันบ้างอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะไปหมดคุณผู้ชมคะ วันนี้ทางโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณอนุชาบูรพชัยศรีออกมายืนยันแล้วนะคะว่ากระแสข่าวลือที่ว่าพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีตัดสินใจลาออกนั้นไม่เป็นความจริงค่ะขอให้ประชาชนอย่าสับสนนะคะนายกรัฐมนตรียังคงปฏิบัติหน้าที่ตามปกติและเย็นวันนี้ค่ะก็มีกำหนดการเข้าร่วมประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ในนามนายกรัฐมนตรีของไทยก็ยืนยันค่ะว่ารัฐบาลพยายามทำให้สังคมกลับเข้าสู่ความสงบเรียบร้อยค่ะ
คาดหวังนะว่าอาเซบเนี่ยมัน
ก็ นายกยังปฏิบัติหน้าที่ปกติเพราะว่าเย็นนี้ก็ยังมี ภารกิจที่จะต้องเข้าร่วมประชุมผู้นำสุดยอดเอเปกในช่วงค่ำวันนี้
ท่านนายกเคยเปยหรือเคยอะไรถึงขั้นนั้นไหมคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนก็เริ่มสับสนนะคะ ท่านโฆษก
ไม่มีไม่มีไม่มี ก็ยังดำเนิน ภารกิจตามปกติอยู่แล้วแล้วก็ตามแถลงการที่พูดก็คือว่ายังไงก็คงต้อง พยายามให้สังคมเนี่ยกลับเข้ามาอยู่ในความสงบเรียบร้อยโดยที่ว่าผู้ชุมนุมถ้าหากยังชุมนุมโดยที่ไม่เคารพในเรื่องของกฎหมายเนี่ยทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คงต้องต้องดำเนินการตามที่ได้แถลงไปเมื่อวานนี้แหละ
ฝากของสสปรินาไกรคุปสสราชบุรีพลังประชารัฐนะครับได้เข้าแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับนายอานนท์นำพาข้อหาความผิดพรบคอมพิวเตอร์ที่สน.ทองหล่อเรียบร้อยนะครับโดยมีการระบุว่าพลเอกประยุทธ์แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนมาตลอดว่าจะไม่ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคุณปรินาก็บอกว่าดังนั้นการโพสต์ข้อความว่าพลเอกประยุทธ์อาจลาออกโดยเฉพาะช่วงเวลา ที่มีการระบุเองชัดเจนก็คือก่อน ยี่สิบห้า พฤศจิกายนคุณปรินาบอกว่านี่เป็นการจงใจนำข้อมูลอันเป็นเท็จมาเผยแพร่ในระบบคอมพิวเตอร์ปลุกปั่นสร้างกระแสทำให้เกิดสังคมเกิดความสับสนเข้าใจผิดจากข้อความดังกล่าวถือว่าเป็นอาญาแผ่นดินเธอก็เลยไปแจ้งความที่สน.ทองหล่อไว้นะครับคุณผู้ชมย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีออกแถลงการเกี่ยวกับการชุมนุมในช่วงที่ผ่านมานะครับว่ารัฐบาลและก็ทุกฝ่ายกำลังร่วมกันหาทางออกโดยสงบและสันติบนพื้นฐานของกระบวนการทางกฎหมายและการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแต่สถานการณ์ดังกล่าวไม่มีท่าทีว่าจะบรรเทาลงแม้ว่ารัฐบาลได้แสดงความจริงใจ และในแถลงการระบุใจความด้วยนะครับว่าปัจจุบันสถานการณ์ยังไม่คลี่คลายในทิศทางที่ดีและมีแนวโน้มพัฒนาสู่ความขัดแย้งถ้าปล่อยไว้อาจจะเกิดความเสียหายต่อประเทศชาติและสถาบันอันเป็นที่รักยิ่ง รัฐบาลและหน่วยงานความมั่นคงจึงจำเป็นต้องเพิ่มความเข้มข้นในการปฏิบัติโดยจะบังคับใช้กฎหมายทุกฉบับทุกมาตราที่มีอยู่กับการชุมนุมที่มีความผิดฝ่าฝืนกฎหมายเพิกเฉยต่อการเคารพสิทธิเสรีภาพของบุคคลอื่นโดยจะดำเนินคดีต่างๆให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมของประเทศที่สอดคล้องกับหลักสากล พอแถลงการเมื่อวานนี้ที่ออกมาคนก็เลยตั้งข้อสังเกตแล้วก็มีข่าวลือออกมาด้วยว่าฝากฝั่งของตำรวจเนี่ยจะเอามาตราหนึ่งหนึ่งสองจัดการกับผู้ชุมนุมล่าสุดคุณผู้ชมนายกท่านพูดถึงประเด็นนี้แล้วทั้งเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็เรื่องประเด็นที่มีข่าวลือว่าท่านจะลาออกไปฟังท่านกันครับ
มีข่าวว่าผมจะลาออก ยี่สิบห้า ก็ลองไปถามคนพูดเขาดูว่าเขาข้อมูลจากที่ไหน ผมไม่เคยติดต่อกับเขา แล้วผมก็ทราบว่าจะมีการชุมนุมวันที่ ยี่สิบห้า ด้วยใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าเขาคงจะพูดเพื่อหวังจะระดมมวลชนประชาชนให้มากขึ้นหรือเปล่า นั่นผมคิดว่าคนที่พูดในเรื่องแบบนี้ที่พูดไม่ตรงพูด โดยไม่มีข้อมูลนะเหล่านี้เราควรจะเชื่อถือต่อไปกันได้หรือไม่นะครับ ผมก็คงตอบได้เท่านั้นนะ
แต่ก่อนหน้านี้ท่านบอก
ทุกฉบับทุกฉบับ เป็นเรื่องที่รัฐบาลจะต้องดำเนินการ เพราะเป็นเป็นความคิดเห็นจากภาคประชาชนจำนวนมากนะจำนวนมากทั้งประเทศที่เขารับไม่ได้ทำไมไม่ไปขยายความให้คนที่เขาทำความดีล่ะ นะมีคนไปสาดสีโน่นสีนี่แล้วมีเด็กนักเรียนมีประชาชนเขาต้องมาคอยลบไปล้างสีเนี่ยทำไมไม่พูดถึงคนเหล่านี้เขาบ้าง นะให้ความสำคัญกับคนที่ทำความ ไม่สงบเรียบร้อยทำความผิดละเมิดสถาบัน ผมว่าไม่ถูกอ่ะสื่อให้ความสำคัญอย่างนี้ไม่ถูก คนดีๆเขาเขาทำตั้งเยอะตั้งแยะ นะมันควรจะต้องให้เขามาทำไหม หืม ทำลายสิ่งของทางราชการ ละเมิดสถาบัน นะ อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ผมคนหนึ่งน่ะยอมรับไม่ได้
ทีนี้